ยันหัวใจของเรา
วู้วู้โอ้กล้ากล้า
ครับ เออพี่ครับผิดคีย์ฮะ
ฮะ พี่กี้เหรอ
ใช่ครับผม
คือจังหวะ groove แบบนี้มันต้องโยกอ่ะ มันต้องแบบมีจังหวะนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็
ขยับตามนะฮะ
สิ่งที่นิกบอกว่าพี่กล้าคือกล้าร้องกับเจ้าของเพลงเขาตรงนี้ใช่ไหม
คือต่อหน้าศิลปินพี่กล้ามากจริงๆพี่
ไม่มีอะไรที่พี่ไม่กล้านะคะ
ครับ
รุ่นนี้แล้ววันนี้เรามาพร้อมๆกับน้องๆจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด ทั้งสี่คนเลยแนะนำเสียงกันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงเจ้าของเพลงก่อนเปิดใจไม่เปิดตัวน้องเอมสาธิดา
ไฮสวัสดีนะคะ เอ็ม เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
นี่
อ่าสวัสดีค่ะ น้ำ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะจุกรู
จักร
สวัสดีครับแม็กเอสครับ
ู
สวัสดีครับเมย์ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ
นี
นี่่
อ่ะ
สี่ท่านนะฮะศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นะครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มาพร้อมกับอัลบั้มมันค้างพี่อังออกเสียงถูกไหมคะ
อืม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
มันพอไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พอมัน
มันค้างทำไมมันถึงเป็นแบบว่า
ค้าง อ่า
ทำไมมันถึงแบบว่ามันค้างฮะ
เอาผ้ามาเช็ดมั้ย
มันเหมือนเป็นความมันที่ยังค้างคาอยู่ในบ้านนะคะก็เหมือนแบบเราก็เลยอยากให้แฟนๆติดตามความมันแล้วก็ความ
ค่ะ
อือฮึ
สนุกที่ค้างอยู่ในบ้าน
อ่า
ก็คือเหมือนทุกคนมีความฝันอยากจะมีเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ความมันอันเนี้ยค่ะก็เหมือนมาได้มาทำสำเร็จในในวันนี้ค่ะ
อ
อื
มหลายๆอารมณ์ความสนุกความมันความสนิทสนมอะไรที่มันค้างคาอยู่ตอนเราอยู่บ้าน
ม
เอ เอฟ สิบเอ็ด ไม่อยากเก็บเอาไว้แค่นั้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เราต้องถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงของแต่ละคน
ใช่
ใช่ไหมของแต่ละ
ครับ
ใช่ค่ะ
character เออแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปมานี่มีสามคนมามันกับเราแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ <laughs> น้องเอมไปรถโชว์กับเราด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะก็มีแฟนคลับไปเชียร์แล้วก็อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันมันอบอุ่นแล้วก็ดีใจที่ได้ไปร้องเพลงของเพื่อนๆด้วยเพราะเมื่อวานได้ไปร้องเพลงของน้ำด้วยแล้วก็
อ่า ค่ะ ขโมยขโมย
อืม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 
ขโมยคือจริงๆแล้วเอ็มอ่ะอยากร้องเพลงของน้ำอยู่แล้วแล้ว
อ้
อ
ก็
าว
ได้มีโอกาสไปร้องเพราะว่า
ืม
ค่ะ
เพลงเพลงเขาดีทุกทุกเพลงแหละในอัลบั้มแล้วก็มีเพลงพี่ต้น
อ่า ค่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกค่ะเมื่อวานที่ร้อง
อ่
อ่าซิงเกิลใหม่
ไปก็
า
ด้วย
ใช่ซิงเกิลใหม่เลยก็เลยไปร้องที่โรดโชว์ค่ะ
ครับ
เห็นว่าป้ายฟงป้ายไฟไปแน่นมาก
อืม แน่นเพียบเลย
แต่วันนี้เป็นคิวสองหนุ่มเมแม็ก
โหวันนี้ต้องบอกเลย
ค่ะ
ว่า
ว่าแน่นมากครับ
อ่าอะไร
ครับ
ปวดท้อง
แน่นคะ
ปวด
ครับ
กินเยอะเหรอลูก
ครับผมก็วันนี้ก็ผมกับแม็กก็ไปรถโชว์มาเหมือนกันครับวันนี้ที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ที่อ่าส่วนราชการ
ศูนย์ราชการใช่
ครับผมตึกบีนะครับผม
ค่ะเป็นไงบ้าง
ใช่ก็ สนุกสนานครับพี่ๆที่ที่เขาทำงานแถวนั้นผ่านไปผ่าน
ค่ะ
เขาก็ให้การตอบรับอย่างดี
มาเขาก็อ่าแวะ
อ่
ใช่ครับโป
ดูแวะชมแวะฟัง
า
รโมทซิงเกิลใหม่
เนี่ยฮะ
แฟนคลับตามไปไหมแฟนคลับ
มีบ้างครับ
อ่า ประมาณร้อยกว่าชีวิตครับ
นี่ โอ้โห
ครับผมที่ไม่ใช่แฟนคลับเรา
นี
เปิ
่
ที่อยู่
นะ
ดคอนเสิร์ตใหญ่ปะคะ
บ้านครับผมที่อยู่บ้าน
ครับผม
เรียกว่าชาวออฟฟิศที่อยู่ที่นั่น
ใช่ครับ
แต่นี่นะฮะนี่ซิงเกิลใหม่ครับของแม็กนะครับเลยตามเลยเราเปิดคออยู่นี่
ค่ะ อ่า
ปิดค่ะพี่ปิด
ฮะ
ล้อเลยล้อเลยเพลงเขาดีเพลงเขาดี
รอนะ
เออนี่เสียงแม็กเหรอเนี่ย
ใช่แต่ว่า
หน้าก็หล่อเสียงก็หล่อเนอะ
ไอ้ยา
ไอ้ยาหยอดเบาๆหยอดเบาๆ
พี่อีฟทำไมอ่ะพี่อีฟทำไมอ่ะ
พี่หนูอย่างเงี้ยคะ
คือผมจะขออนุญาตตอนผมเข้ามานึกว่าครูปุ้ม
น้องเหนื่อย
ไว้แหละ
ฮะ ฮะ
ผมก็เกิด
ช็อตช็อตนี้ใช้ได้
เนาะ เออ
ปิดรายการเลยครับปิดรายการ
เปลี่ยนเพลงค่ะ คุยเพลงของเมย์ต่อแล้ว
หนูบอกแล้ว
แซวเล่นเอาต่อต่อแต่มีคนทักเยอะลูก
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เหมือนมากอายุนะ
เออ
อ่ะเอาเปลี่ยนจริงเหรอเฮ้ย
ผมไม่ได้กดเลยนะพี่เมื่อกี้นิ้วพี่ล้วนๆเลยพี่
ไม่ไม่ เพลง
ขอให้แม็กขอให้แม็กได้
เพลงนี้เพราะมาก
เพลงไหนคะ
เอื้อนเอ่ยก่อน
ใช
เพลงนี้เพราะมาก
เพ่ลงนี้เพราะนะ
ขอ เดี๋ยวน้ำรอแป๊บหนึ่งน้ำรอแป๊บหนึ่งอ่ะเพลงของแม็กทุกคนมี
เพลงนี้เพราะมาก
ครับ
เวลา present เพลงตัวเองสั้นๆคนละสามสิบวิลูก
ครับผมก็สำหรับเพลงผมนะเพลงเลยตามเลยนะครับผมก็เป็นเพลงฟังง่ายๆสบายๆซึ่ง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
อาจจะโดนใจใครหลายคนที่แอบไปหลงรักคนมีเจ้าของใช่
แอบรัก เห็นคนอื่นเขาแต่เขามีแฟนแล้วอ่ะไม่ตัดใจอ่ะ
อืม
เรื่องจริงครับ
ก็คือ
เรื่องจริงเหรอ
ไม่ใช่คือเราก็มองให้มันเป็นบวกแล้วกันในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันดำเนินไปใช่
อ๋อ เลยตามเลยเฮ้อะปล่อยปล่อยเขาเรียกใจแล่น
ใจมันแล่นใจมันแล่น
แต่แต่คือไม่ได้ไปแย่งเขานะก็คือขอรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว
ค่ะ อ๋อไม่อยากตัดใจ
อ๋อแต่ก็ดูแลเขาห่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ดูห่างๆใช่
นี่มัน
อื
ครับ
นี่มันเพลงของชีวิตครูเจนิกเลยนะคะ
ม อ่าครับผมลองไปเพลงอื่นเลยไหมฮะ
จริงเหรอ
<laughs> แหมพี่
อ่ะเพลงต่อไปเมละกัน
ครับผม
ของเมคือเพลง
ขอฉันฟังเรื่องเศร้าของเธอครับ
นี่ชื่อเพลงเหรอคะ
ใช่ครับผม
ไม่ชื่อหนัง <laughs> ยาวดิอีก
นึกนึกเดี๋ยวนึกว่าแต่ห้อนถึง
อ่ะต่อลูกอ่ะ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 
ครับก็เนื้อหาก็คล้ายๆของแม็กครับก็คือชอบผู้หญิงคนหนึ่งรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเราแค่เป็นห่วงเป็นใยเขาก็พอแล้วครับใช่
ค่ะ ค่ะอ่า
อะไรใช่
จบแล้วเหรอ
ใช่ คือเรียกว่า
จบแปลก
รักแบบว่าไม่หวังครอบครอง
ถูกต้องครับผม
คือแค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดูแลเขาเป็นพี่ชายที่แสนดีอะไรแบบนี้อะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าวันไหนเธอทุกข์เธอมานั่งปรับทุกข์กับฉันได้
อื ม
ใช
ฉันจะนั่งฟังเรื่อง
ถูกต้องครับ
่
เศร้าของเธอเป็นผู้ชายอบอุ่นเนอะ
โอ้โห หล่อมาก
แน่นอนครับผมตอนนี้ก็ลูกลูกสองแล้วครับเมีย
เออขัดขัดกับบุคลิกมาก
ใช่ขัดมากครับ
สาม
เออนี่ใช่นี่ใช่เพลงของมิกไหมคะแบบเนี้ย
อ๋อใช่ครับผมนะฮะพี่แวะมาบ้านผมประจำเลยนะฮะ
งั้นแวะไปบ้านน้ำบ้างเพลงของน้องน้ำค่
ครับผม
ค่ะเพลงหนูปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
ะ อื มสาวห้าวเขาบอกคนนี้เป็นสาวดื้อปากดีจริงป่ะ
อืมใช่อ่ะอืมมันเป็นเพลงอ่ะมันเป็นเพลง
อ๋อเป็นเพลง
พี่ทำแบบชีวิตจริงคุณพูดไปเลยครับ
อ่า
มันเป็นเพลง
เนื้อหาเนื้อหามันพูดถึงอะไรคะ
มันพูดว่าเราเนี่ยเป็นคนพูดไปก่อนคิดพูดไปเลยนึกจะพูดก็พูดเข้าใจอะไรผิดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็พูดไปเลยว่าเฮ้ยเลิกกัน
เออ
อ่า
เออแล้วพอถึงเวลาแล้วโอ้โหอยู่คนเดียวไม่ได้ขาดเขาไม่
อ่า
อ๋อ
ได้ต้องไปง้อ
โห
พูดไปแล้วเขาไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเราไม่มีที่ไปแล้วไม่รู้จะไปไหน
ใช่เราเอาไม่รู้จะไปไหนทำไงดี
ไม่ทันแล้ว
คิดถึงเขาอย่างเดียว
เหมือนแบบว่าประชดไปก่อนแล้ว
เออ
ใช
อ๋อแต่สังเกตได้
่
เออ
อย่างหนึ่งนะฮะว่าเสียงของน้ำเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ขัดกับบุคลิกภายนอกมากนะ
ทำไมอ่ะ
คือภายนอกดูหวานๆครับแต่เสียงดูดุดันมาก
น้ำยิ้มหวานโชว์ดิ
ดูเป็นแบบชาวร็
เออเออ
ยิ้มหวาน
อกมาก
เกลียดอ่ะ
จริงๆอยากเห็นหน้าน้ำมากนะฮะ
เดี๋ยว
แต่พี่ดูเขาออกแนวร็อกร็อกออก
จริง
อ๋อมันด้วยแบบว่าด้วยเสียงเราด้วย character เราด้วยบุคลิกอะไรเขาก็เลยแบบว่ามาทางนี้น่าจะเหมาะค่ะ
เออ ค่ะเพลง คือน้องน้ำเนี่ยเป็นสาวหมวยแต่ทุกอย่างเป็น
ครับ อืม
feel ร็อกหมดเลยเพลงเขาก็ออกแนวร็อกร็อกเนอะ
ครับ
ค่ะ
แต่งตัวก็นี่แบบนี่ขี่บิ๊กไบค์มานะ
นี่ออกจากบ้านไม่ได้นะฮะ
ขี่บิ๊กไบค์มา
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจริง
ไม่ วันนี้วินมอเตอร์ไซค์มาจริงๆ
อ๋
อ๋
พี่รถติด
อ
อ
สุดๆไปเลย
จริงจริง
กลับรถหน้าบ้านครึ่งชั่วโมงยังไม่ผ่านนะคอนโดเลยพี่
มาพี่วินเลยเออโอเค
อืม
อืม
อ่ะแต่คนนี้ดีกว่าเป็นเพลงเปิดตัวแล้วเขาเป็น winner ด้วยอยู่วินไหนคะ
เฮ้ย
ฮะ winner วินไหน
ๆวินที่น้ำนั่งมาเมื่อกี้พี่
น้องเอมสาธิดา
ชอบ ค่ะเป็น เอ เอฟ สิบเอ็ด Winner ปีนี้ค่ะ
เปิดใจไม่เปิดตัวอะไรอะเพลงเนอะแบบชื่อเพลงมันแบบว่าวิวล่อแหลมอะ
เออ
ว่าวิวคือหนูไปมาหลายที่ไม่มีใครทักว่ามันว่าวิวเลยนะพี่
ค่ะ
<laughs> หนูบอกที่นี่ที่แรกแล้วทุกคนก็จะออกแนวว่ามันน่ารักเพลงมันเหมือนแบบผู้หญิงที่เล่นตัว
จริงเหรอ คือพี่อะเป็นคนเปิดเผยคือไม่มีเรื่องอะไรที่พี่จะไม่เปิดเผยอ่า
อ่า จริงครับหน้าไม่หลังไม่เป็นยังไงเป็นอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่และ
นั้นนะฮะ
อ๋อโอเค
อันนี้คือเรื่องอะไรเปิดใจแต่แบบไม่เปิดตัว
คือหนูอยากจะให้มองอีกแบบนึงดีกว่าพี่คือมันเป็น
อ่ากระมิดกระเมียนไว้ก่อน
อ่าเป็นอารมณ์ที่แบบเราชอบกันเรารู้กันแล้วแหละว่าเราชอบกันแต่
ค่ะ
รู้กันอีกรู้กันไปอีก
ว่า รู้ไหม <laughs> รู้รู้กันรู้กันอยู่ว่าชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าเราไม่บอกใครเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันเนี้ยมันมันรวดเร็วมากค่ะพี่คือบางที
อ๋
อืม
ประกาศไปปุ๊บเลิกกันมันรู้สึก
อ เร็วไปไหม
มันเฟลบางทีเราก็ผิดหวัง
มันฟาวเนาะใช่
อ๋
หรือบางทีเราอ่ะ
ไหม
อ
คิดไปเองด้วยนะว่าเขาชอบเรา
นั่นไง
อืม
มันก็อาจจะมันก็เลยเฟลหนูเลยรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆอ่ะเก็บมันไว้ดีกว่าไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยดีกว่า
พี่ตั้งเลย วงเล็บชื่อเพลงเนี้ยเขาเปิดใจไม่เปิดตัว
ทำไมหนาว
ครับ
ใช่ป่ะพี่วงเล็บให้ความสัมพันธ์แบบงูงี้คุคริ
เออ
อ่า
คือมันยังไม่ชัดเจนอ่ะเออเป็นอย่างนี้มันก็ฟลุ้งฟลิงมุ้งมิ้งด
หนูว่ามันมีความสุขกีว่านะคะบางทีมันไม่จำเป็นต้องถ้ามันชัดไปเลยบางทีมันก็มันจะก้าวก่ายกันเกินไปด้วยซ้ำ
อ่า
แต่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 วัย
บางที
ผมว่าไอเดียดีนะฮะ
รุ่นเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ถ้ามัน่ชัดไปเลยเนี่ยเราจะมีแฟนได้คนเดียวครับแต่
นั่นไง
อ่าใช่
ถ้ามันยังไม่ชัดนี่เราคุยได้เรื่อยๆ
มันกักได้ใช่พี่นี่แหละ
อ๋อ
โอเค
มันกักได้
นี่คือจุดประสงค์ของเอม
สาธุ
อันนี้คือ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้คือจุดมุ่งหมายคุณเลยแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช
ๆแต่เห็นเพลง่นี้เนี่ยมีท่อนแรปด้วย
เออ
ท่อนแรป
ค่ะ
ใช่ไหมได้ข่าวว่าแต่งเนื้อร้องเองด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ก็หนูในบ้านพวกเราได้มีโอกาสเรียนกับพี่แมวอะค่ะแต่งเพลงหนูก็เลยขอพี่แม็กซ์สลันที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าขอลองแต่งละ
ค่ะ
อืม
กันหนูก็ไม่เคยแต่งหรอกก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เอามาใส่ในเพลงตัวเอง
เออ ค่ะ แบบเป็นไทยอังกฤษปนกันเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เอ อเจ๋งอะเท่ดีก็ได้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ไหนๆวันนี้น้องๆเข้ามาแนะนำเพลงของแต่ละคนกับอัลบั้มมันค้าง
ค่ะ
อืม
เราเลยให้คุณผู้ฟังแชร์กันมาค่ะว่าคุณมีเรื่องค้างคาระหว่างคุณกับคนรักอะไรที่อยากจะเคลียร์ประเด็นเดือดมากวันนี้มีคนตอบมาเยอะ
ส่งมา
มา
มาก
เลยครับ
แล้ว
เอ
Facebook Fanpage ครูเป็นไฮฮะทั้งคนรักเก่าคนรักปัจจุบันนะฮะหรือว่าคนที่เราแอบรักอยู่ก็ได้
อ ค่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะกลับมาอ่านข้อความกันนะคะให้น้องน้อง เอ เอฟ ได้พักอ่านข้อความแป๊บหนึ่งพูดถึงน้องๆจากบ้าน
อืม
เอ เอฟ ก็เป็นคนที่สามารถล่าฝันของตัวเองได้สำเร็จเราก็มีอีกหนึ่งหนุ่มที่ล่าฝันของตัวเองสำเร็จเหมือนกันค่ะน้องเบิร์ดเอกชัยเจรกุลนะคะเจ้าของรางวัลแชมป์กีตาร์คลาสสิกระดับโลกเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกับศิลปินอื่นๆมากมายเลยค่ะพี่ป๊อตธนชัยพี่บุรินทร์สิงโตโตศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ธนิตเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เจอกันแน่นอน
ใช่ครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับในคอนเสิร์ตคนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติ